มีดพับ Buck Vantage Avid ไซส์นี้เป็นไซส์ขนาดใหญ่นะครับ เล่มนี้จะมีความพิเศษที่พอเห็นครั้งแรกก็คือว่าเฮ้ยมันเป็นด้ามไม้นะฮะอันนี้คือไม้แท้นะครับทำจากไม้ rosewood นะครับ มีความสวยงามนะครับ ตัวใบของ Buck Vantage Avid นี้จะเป็นเหล็ก 420 HC เป็น stainless steel นะครับ มีความหนาประมาณสัก 2 มิลนะฮะใบยาว3เซน1ส่วน4นิ้ว เป็นไซส์ที่กำลังน่าใช้มากๆนะครับ ตัวใบปัดผิวแบบ Stone Wash ให้ความรู้สึกที่ มีราคานะครับ ดูสวยงามนะฮะ การเจียใบของเขาเป็น แบบ hollow ซึ่งเป็นคุณลักษณะพิเศษของมีด Buck นะฮะ มีดที่จะเจียใบแบบ hollow ได้จะต้องมั่นใจได้ว่าเหล็กจะต้องมีคุณภาพสูงนะฮะข้อดีของการเจียแบบนี้คือว่าไม่ว่าคุณจะลับมีดไปกี่ครั้งนะครับมีดของคุณก็จะยังคมเสมอนะฮะ การตัดผ่านวัสดุ ก็ตัดผ่านได้อย่างง่ายดายซึ่งแตกต่างจากคมชนิดอื่น ลักษณะของคม รูปทรงนะฮะรูปทรงจะเป็นแบบ drop point ก็เป็นมีดอเนกประสงค์นะฮะ มีด Buck Vantage นะมีความพิเศษในเรื่องของระบบช่วยเปิดของเขานะครับ เป็นระบบช่วยเปิดยังไงนะครับ คุณเห็นว่ามันจะมี นะฮะปุ่มทางด้านท้ายนะครับ การเปิดก็คือ ใช้นิ้วชี้ กดนิดนึงพร้อมกับสะบัดเพียงเล็กน้อย นะครับ ใบมีดก็เปิดขึ้นอย่างง่ายๆ ระบบนี้จะไม่มีกลไกพิเศษนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการออกแบบที่ชาญฉลาดมาก แล้วก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการผลิตมีดนะครับ ในเดียวกันก็จะมี ช่องนะฮะสำหรับที่จะดันมีดเปิดได้ด้วย ส่วนลักษณะเด่นอย่างอื่นก็คือว่านี่ครับโกร่งมีดนะครับ โล่งเลยฮะอันนี้คือเป็นมีดที่บอกได้ว่าเป็นมีดที่ดูแลทำความสะอาดง่าย แล้วก็มีน้ำหนักเบา ตัวโครงทำด้วย stainless steel แข็งแกร่งทนทาน นะครับ ระบบล็อกเป็น liner lock พอมันเป็นสแตนเลสเนี่ย ตัวโกร่งเป็นสแตนเลสข้อดีของมันคือว่า เวลาใช้งานเป็นนานๆ มันจะสึกหรอน้อยมากนะครับ เพราะส่วนที่สัมผัสกับตัวเหล็กซึ่งมีความแข็ง ก็จะทำให้แตกต่างจากโกร่งที่ทำจากพวกไทเทเนียมนะครับ โกร่งสแตนเลสจะให้ความทนทานมากกว่า ระบบพกพาของเขานะครับ เป็นระบบ tip up นะครับ พอเราเหน็บเข้ากับกางเกงแล้ว ก็มิดเลยครับ แทบมองไม่เห็นมีดใบมีดเลยนะฮะ เป็นมีดที่ผมเรียกว่า น่าใช้แล้วก็ราคาก็จะดีด้วยนะครับ คุ้มค่ามากครับเล่มนี้ Buck Vantage Avid ครับ